สี่ห้ายี่แปดทุ่ม
สวัสดียามเช้าเด้อพี่น้องสบายดี
สี่ดาว
อากาศหนาวพี่น้องเอ้ยน้องเนยก็จนปากแตกเลือดไหล เป็นหยังบอกปลาลุงไปดู
ลบ
ล่ม ล่มไม่ใช่ค่ะ เออ แต่เมื่อคืนนี่แม่นบ่
อืม
อยากหายไปจังหั่นเนาะ
เกือบไป
เกือบยังหาย
ใครเนี่ยบ่ถืออะไรดิ
อืม แม่น้องเนย
ลึกตาม
สบายดียามเช้าๆ
จะที่โดขึ้นตะกอกใส่เอ๊ะ
น้องเนยกับแม่น้ำน่ะตื่นพร้อมกันพี่น้องมือสภาพ
คุ้ม
ตื่นพร้อมกันลุกหนึ่งเขา
พอดาว
พอเรา
หนึ่ง
นอนดึก เอาบักหาม บักหามกับบ่ค่อยนอนปานใดเมื่อคืน ตอนนี้รับแล้วพี่น้องพอกับลูกเพิ่นรับ น้องเนยก็ยังบ่เซาการเป็นไข้เป็นหวัดพี่น้อง
ว่าไม่น่าจะไปหัดขาวันที่
เออมื้อนี้ไปเนาะ เสียงยังวะ
เจ็บปากแค่
พังๆ เสียงยังวะ พี่อ๋อยคือบ่เห็นมาทำงานเนาะ พอสิมาแต่เช้า พอน้องมอดก็สิมาแต่เช้า ปูหัก พอบางมอดเนาะ
เนี่ยแม่ไพ่ขวัญแต่อยากคิด จะโด โอ้ย
มาโลดมีต้มไก่กิน <laughs> ไก่ขึ้นเที่ยงพี่น้อง นี่ไม่ใช่กิบมานี่เอาเองอ่ะ ผมมันคือยาว เบิ่ง งามเนาะกิบ อืมเรียบร้อย
คันเปียนั่นเองก็งามคันเก่ากูอีก ได้
ตะเว้นก็ขึ้นแล้วพี่น้อง ขึ้นแล้วหกโมงกว่าเฮากันหนึ่งเขา แต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นอาย
ไม่น่าพี่ไปหรอวะ
ยังพันได้สุก
จะว่าผมไม่ได้
<laughs> บ่ต่างยังดอกเนย
ถ้าเห็นแต่
มื้อแลงจั่งสิให้บ่ดาวเพิ่นสอนเบิ่งกุ้งในหนอง
นี่น้องเนยมาละไอ้
ใช่
ซื้อมือว่านี่ แต่ตั้ง ตอนเลิกคือเขาสิเห็นต้องปาก
ซื้อมาก็น้องยังบ่ทันได้เห็นคัก เอาไว้ได้หลายส่ำใดเนาะวานนี้
ไม่ดิ
เพื่อนหน่อย
ก็ได้เก็บ
บ่ดาวก็ยังมานำอยู่ได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่า ยังสิมาไปเรื่อยๆอยู่พู้นแหละ ยังบ่ทันได้ว่าหยุดมาดอก เพราะว่าเพื่อสิมานำได้เพื่อสิมาดินได้เนาะพี่น้อง มันของง่าย
มื่อนี้เราเห็นผู้เดียว
วานเราเฮ็ดผู้เดียวนี่ฮะ ยังอยู่ประมาณสี่รถนี่ส่งสิเต็มห้องนี่ ก็บ่ได้เลิกปานใดเด้อพี่น้องห้องละเจ็ดร้อย
เออหอห้องมาได้หอได้หลบกระเฟือ
ห้องใด
หอชุดผูก
อืม
และบนเดินไฟ หนาวจังเลยนะ
หนาวจังเลยนะ เออน้ำน้องฮะนี่ ปลาก็เริ่ม นั่นแหละ
มีแต่
บ่มีบ่อนอยู่แล้วป่ะ
เขียวๆอย่างเดียว
แต่ก็ยังเลิกอยู่
ตอน
อ้ายดอกอยู่นะพี่น้อง
งามอยากไปถ่ายรูปเลย แค่
นิสัยเบิ่ง
แ
อืมปากจะแตกจนโน <laughs> ประหลาดล่ม เมื่อคืนนี้
ให้แม่เห็นแล้วพ่อแห้งเล็กจะคือว่าเรื่องไหน
<laughs> ไปไปตีปากมาแล้วล่ะก็ว่า นี่ยังมาอยู่เลยนี่
แม่ดอกอันนี้ก็มันดี
ดอกหักบ่
ดอกยังก็กล้าบุย
เนี่ยรถไถไปยังอ้อยมาลมเมื่อวานนี่ คือสิบ่ลมดอกติมื้อนี้
เออแต่ยังมีอารมณ์เธอไม่ได้ชมแหละ
อืมทำไม
นี่ค่อยขาวดีสิลงนะ
เนาะแบบนี้ลมแน่นอน รถไถมันเขายากแน่
นี่แต่บนโลกก็จิตจ้ะ ทำดีคือสิบนโลกดอก ไม่สวยๆผู้ใจสีไปนะ
อืมคันแม่นน่ะก็ปลูก ปลูกเรือนครัวต่อจากจากห้องน้ำก็ได้เด้อพี่น้องคันแม่นมี อนาคตข้างหน้า
เนาะ
เก็บเงินได้ ก็ยังเหลืออยู่
มันคั่วเห็ดเห็ดปิ๊บอันนี้ก็ได้
อืม ตอนนี้ก็เฮ็ด บ่มีเรือนครัวเอาเป็นเถียงนาเป็นเรือนครัวก่อน
อันนี้เห็ดเป็นกระเบื้องอันนี้เป็นเห็ด เถียงหน้าเห็ดเป็นใบ
อืม
กระเบื้องจะสิเอามาใส่ไป กี้
อันขายหมูน้องเนยในเถียงนั่นแหละ
ดาว
อ้าบักถั่วเนย
น้องไม่ฮดสวนอะว่าจิ
ไปเข้าไปเก็บเอาปลาบักถั่ว
อุ้ย อุ้ยดอกกระกาบเด้
เออเตะเด้อ
มันไหล นี่ขาก็ได้เว้ย
เข้าไปเลย หืม แกเอาหมากใหญ่ๆมันนะโอ้ นี่นี่นี่ บ่อันนั้นมันหาวหรือเปล่า ป้าเพียเริ่มขาวเลยทุกคน
แม่อันนี้ไม่ดอกอันนี้เข้มเนียน
ดอกหยัง
นี่
นี่นะนี่นี่หมากมันนี่เก็บไปให้พอดาวตามกิน
นี่
อืมแล้วก็หมากอันเดี ให้พอดาวตามกินตอนเช้า
ชอบมากเลย
เจ้าก็ใส่พอดาวสิไปหาเบิ่งเงินมากอกว่าแกกอยู่หลุมไม่เห็น นางง้อเข้ามาบ่ได้กินครับ เด้นี่ บ่ลุมลงมา เออจังน่ะ
ตาบุค่อยดีอยู่
ตาผู้สาวก็ยังบ่ค่อยดี หาเก็บเอาโลดล่ะ
โอ้ยแม่บักแตงใส่เธอแม่เนาะบักถั่วแต่มันอยู่บักแตง ยังวะ
มาบักแตงให้ทำแม่เนาะ
อ้าวบักแตงไม่ใช่บดแม่
เก็บเก็บ เด้นี่ข้างนี้
เลี้ยงเขาสีอยากเลย
เอามาตึงๆมันเด้อ เออ
นี่บักแตง เออ
มีน้ำเพชรละหมากหนึ่งหมากหน่อย
เฮ้
ก็สิบอกเก็บตอน เด้นะนะหมากนะถั่วนะ
ถั่วโอ๊ยยิบมาแตง
เสียงยังว่าจุ่ม
นี่
เด้นี่เลย นี่ เออ
เบิก
<laughs> เด็กแม่งแน่เอารถเป็นไง
แล้วเขาจะไปดอกกันนะ
เด้นี่หมากแตง หมากหน่อยได้
ไหน
ย่างมาพี่ ไปทางใด
เอาพักนั่นแหละบ่
บ่พัก บ่ฮู้ว่าสิกินหยัง
ชวนกันเริ่มตะกี้บัดงาม
เด้นะ ในตีนนะ หมากหน่อยมันเลย เออในมือแหละลงไป เออจับอยู่ในหันแหละ
แล้วก็
<laughs>
แต่ก็ได้กระโดด
สวนตะกี้ก็หลายแต่ว่าบ่ได้ปลูกเพิ่ม
ตะกี้ไอ้บักแป้งเลยนะ งาม
นี่
แต่นี่จังไงเบลอก็กังละปะ
เช็คเลยมาหาหลักกินเบิดเลย
ถ้าบ่ได้กินบักแตง ถ้าก็สิได้กินหมากเดียว
<laughs> แท้ยังไปลุงมาดู
นี่กินกิ้ว ต่ำกว่านี้
มามามา มามาบักถั่วนะมา อืมตั้งพอดีตามเด้อนี่ สดๆจากสวนเบิดละบักถั่วก็ได้
ไม่ได้ห้ามเห็นนะ
บอกกะรวมทั้งเบิดกะสั่งไป สองพันก้อนเนาะ ก็น่าสิพอ แต่ว่าเบิ่งแล้วบ่ได้ว่า สิบ่พอพุ่นน่ะจักสองสามร้อยพุ่นน่ะจั่งสิพอ ฟังไปพี่น้องเอ้ยค่อยสั่งมาใหม่ ป่ะ อื้อพ่อใหญ่อ้อยมาแล้ว ธิดาก็ได้พี่น้องเริ่มเป็นหมากแล้ว อื้อพ่อใหญ่อ้อยมาลุยงานแหละคือสิแล้วอยู่ดอกมื้อนี้ เบิกไปจักร้อยเลย อือหือ สามร้อยเลย ได้หยัง ได้หยัง
อืม
นางงามนะพี่น้องเอ้ยน้องเนยงามได้ สวยมากเลยตื่นสวยทุกวัน ได้หยังมาฝาก ให้ถ้วยบ่
อืม
ให้ถ้วยปลาลุงเลย
ไม่น่าไม่ให้เลยแหละ
ไม่นำหูเลยล่ะ ได้เขียด
นี่
นี่ป้าดโทรได้เขียดหน่อยมาฝากอีกแล้วพอดีมกเลย
โอ้
ป้าดโทรได้บักหลายนึงดิ
มีตัวใหญ่ๆมันสิลงไปเอาอื่นสาว อุ้ยรักกันเงียบดิ
ป้าดโทรมาไม่น่าเอาขึ้นไปไหวปะ มันเสียน เกี่ยวเกี่ยวเส้นนี้ก้อยให้แม่น้ำหน่อย อืมไป ไปใช้พอดีอ้อยเลย คือสิบ่
อูอา
เพิ่นเบิกไปสี่ร้อยเรื่อย
อี
ได้หลายอยู่ดอกคันแล้วมื้อนี้ แล้วอยู่ติมื้อนี้
แล้วยก
เออ
เวลาในห้องที่สองก็แต่เอาของน้ำพอกหมดแล้ว
อืมลองเบิ่งเถอะ คันไหว จะมาแต่เช้าอยู่เด้มื้อนี้ บ่เช้าแล้วเจ็ดโมงกว่าแล้ว
มาเจ้า ถ้าก็ตื่นเจ็ดโมงว่ะ
โอ้ยให้มันไงมันไง
อ่ะพอมันจะเอา
อืมแล้วสิทมบ่นี่อย่ามันล่มแล้ววะ สะคะนองเลยบ่
วะ
อืม
ดีกระจกขยะ
คู่ดัง
โอ้ยให้แม่งขุดได้ฮะ เจ้าหน่อยเตะเด้อบาดตีนซะ
เอ๊ะจับกระจกบ่เป็นเด้
นี่เขาที่คุดใส่ตรงนี้ก็
ป้าป้าไปยังไงเฮ็ด
เฮาก็ดีจ้ะ เฮาก็เลย
ส่วนไผตัวนี้ส่วนเฮาบ่นี่
เออ
ป้าตะกี้หมากมักใหญ่เหียนเบิดเลย
เนี่ย
ทุกดวงน้อยที่ส่วนดวงน้อยที่ดวงใหญ่ตัวนึง
อืม มีสองดวงเนาะ พี่น้องเอ้ยน้องหลีกำลังมาแปลงทาง น้องเนยผู้ขยันช่วยพ่อน้องหลี ขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องเด้อค่ะมารับชมคลิปให้ ขอขอบคุณหลายๆ แถวนี้น้ำอังเลยแต่ว่ารถไถบ่ได้เที่ยวดอกทางนี้นะ แล้วบ่ล่ะ เดี๋ยวอีกสามห้องสุดท้าย แล้วก็ช่างเขาเจ้าก็สิมาสาบติมาก่อมาสาบ ไปเรื่อยๆ หุงข้าวพอเขาลูกไปก็นอน พ้อกันคลิปหน้าขอบคุณหลายๆพี่น้อง กระตุกน้ำก็ยากอยู่ สำบายดีเด้อ